ซื้อสินค้าผ่านแอป Shopee โดยโอนเงินชำระค่าสินค้าล่วงหน้าจะถูกโกงไหม ไปรับชมกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ดาต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ที่ดาอาจจะตอบคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ตอบไม่ทัน
รวมทั้งคำถามจาก inbox ในเพจ Facebook ก็เช่นกันค่ะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่อาจจะตอบไม่ทันเลยจริงๆ
เนื่องจากว่ามีคำถามเข้ามาเยอะมากนะคะ ก็อาจจะตอบล่าช้าบ้าง หรือบางครั้งก็ตอบไม่ทันเลย บางคำถามหากทำเป็นคลิปวิดีโอได้ ดาก็จะทำเป็นคลิปวิดีโอนำมาแชร์กันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปตอบคำถามอีกเช่นเคยนะคะ พอดีมีคำถามจากหลายๆท่านนะคะ ที่ถามมาว่าถ้าเรานะคะซื้อสินค้าผ่าน Shopee และโอนเงินค่าสินค้าไปล่วงหน้าเนี่ย เราจะถูกโกงไหม บางท่านนะคะก็ไม่กล้าที่จะโอนเงินซื้อสินค้าในราคาสูง เพราะกลัวถูกโกง คลิปนี้นะคะ ดาก็เลยจะมาแชร์เกี่ยวกับการซื้อขายของระบบ Shopee นะคะ ระบบ Shopee ค่ะค่อนข้างที่จะมีความปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องถูกโกงค่ะ Shopee นะคะก็คือตัวกลางระหว่างผู้ซื้อสินค้ากับผู้ขายสินค้านะคะ ดาจะขอยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกันนะคะ นี่คือ Shopee นะคะ และก็จะมีร้านค้าต่างๆมากมายนะคะนำสินค้ามาฝากขายใน Shopee เช่นมีร้าน A ร้าน B ร้าน C นำสินค้ามาฝากขายใน Shopee แล้วตัวเราค่ะก็เข้าไปซื้อของออนไลน์ใน Shopee แล้วเราก็สั่งสินค้าชิ้นหนึ่งจากร้าน A แล้วเราก็โอนเงินชำระค่าสินค้าไปล่วงหน้าเลยนะคะ เพื่อจะซื้อสินค้าจากร้าน A ตรงจุดนี้ใช่ไหมคะที่หลายๆท่านนะคะ อาจจะกังวลว่าโอนเงินไปแล้วจะได้รับสินค้าไหมจะถูกโกงหรือเปล่า ที่ดาบอกว่าไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าเงินที่เราโอนชำระค่าสินค้าไปเนี่ยพอเราโอนไปแล้วนะคะ เงินจำนวนนี้ที่โอนออกไปนะคะ จะไปอยู่ที่ Shopee นะคะ เงินจำนวนนี้ที่เราโอนร้านค้า A ยังไม่ได้รับเงินนะคะ เพราะว่า Shopee จะเป็นตัวกลางในการเก็บเงินของเราไว้ก่อนนะคะ และเมื่อเรานะคะได้รับสินค้าจากร้าน A เรียบร้อยแล้วนะคะ และเราไม่มีการคืนเงินคืนสินค้าใดๆเลย Shopee นะคะถึงจะโอนเงินของเราที่ Shopee เก็บไว้นะคะ ไปให้ยังร้าน A นะคะ ในระบบของ Shopee นะคะ เราจะเห็นว่ามันจะมีให้เรากดยอมรับสินค้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันให้ Shopee นะคะ โอนเงินไปยังผู้ขายได้เลย และถ้าหากว่าสินค้าที่เราสั่งมานะคะ ไม่ตรงกับความต้องการของเราเลย เราก็สามารถกดคืนเงินคืนสินค้าได้นะคะ ซึ่ง Shopee นะคะก็จะเป็นตัวกลางในการโอนเงินกลับมาให้เรานั่นเองค่ะ Shopee นะคะจะเป็นตัวกลางในการรับโอนเงินจากเรา และก็จะเป็นตัวกลางในการโอนเงินจากเราไปยังผู้ขาย และ Shopee ก็ดูแลในเรื่องของระบบซื้อขายสินค้าด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะทุกท่านก็สบายใจได้นะคะสำหรับการสั่งซื้อสินค้าด้วยวิธีโอนชำระเงินล่วงหน้าค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับระบบการซื้อขายคร่าวๆในระบบของ Shopee นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ